อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายของสัตว์ป่าที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นถิ่นอาศัยและเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญระดับโลก ได้แก่ ช้างเอเชีย เสือโคร่ง วัวแดง กระทิง และสมเสร็จ เสน่ห์อย่างหนึ่งของอุทยานแห่งชาติกุยบุรี คือจุดชมสัตว์ป่าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย จนได้ชื่อว่าซาฟารีเมืองไทย เวลาที่เหมาะสมสำหรับการชมฝูงสัตว์ป่าอยู่ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ซึ่งจะมีสัตว์ป่าออกมาหากินหญ้าและดินโป่ง เป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่ง